สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปักฟ้ามาสองค่ะแอลค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะกับสูทคุณผู้หญิงสีดำนะคะตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะประมาณการนะคะ สี่สิบห้า บาทค่ะ คืนกำไรค่ะคุณลูกค้าจ๋าช่วงบ่ายแก่ๆกับโปรโมชั่นโปรราคาพิเศษต้อนรับเดือนมิถุนายนเป็นวันที่หนึ่งวันแรกเลยก็ว่าได้จากปกติราคา ห้าพันห้าร้อย บาทคุณภาพเกรด A เราว่าคุ้มไม่ขายค่ะคุณลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกเอาไปเลยค่ะในราคา สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ เอาไปเอาไป สามพันเก้าร้อย บาท จากต้นทุนชิ้นหนึ่งค่ะคุณลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า บาทค่ะลดเหลือค่ะคุณลูกค้าจ๋าประมาณกันนะคะ สามสิบสอง บาทค่ะ เอาง่ายๆห้าพันห้าร้อย
ค่ะ
บาทไม่ต้องโอนมาโอนยอดเพียง
ค่ะ
สามพันเก้าร้อย บาทจากต้นทุนชิ้นหนึ่ง สี่สิบห้า บาทลดเหลือ สามสิบสอง บาทยั่วๆนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นโปรโมชั่นของเดือนมิถุนายนค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนนะที่ขายงานแจ็คเก็ตสูทอยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้เลยสุดคุ้มมากๆบัคคืนกำไรให้ลูกค้าต่อกระสอบไปเลยนะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ
ใช่ค่ะคือสุดคุ้มคุณลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าขายแนวอ่าแจ็คเก็ตแฟชั่นขายแนวสูทกลุ่มทำงานเป็นอีกหนึ่งรายการที่อยากนำเสนอเลยนะคะลดแล้วเหลือต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าสามสิบสอง
คุ้มจริง ค่ะ สามสิบสองบาท
สามสิบสอง บาทเท่านั้นขายตัวละร้อยขายตัวละร้อยยี่สิบ
ได้ค่ะ
ขายตัวละร้อยห้าสิบบางตัวค่ะคุณลูกค้าจ๋าขายสองสามร้อยอย่างได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเอาไป mix เอาไป match ก็ได้ขายชุดทำงานผู้หญิงอยู่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปคะไปเสริมได้นะคะ mix and match ได้เลยนะลูกค้าจ๋าจะไปคุมใส่ทำงานออฟฟิศก็ได้คุมใส่ทำงานข้าราชการก็ได้หรือนักเรียนนักศึกษาบางท่านนะคะที่ต้องใส่นะคะลูกค้าจ๋าก็ใช้ได้นะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้มีเป็นรองบ่าด้วยค่ะคุณลูกค้าจ๋ามีแต่รองบ่าไม่รองบ่าแต่ยังคงเน้นเป็นสีดำดำทุกตัวดำแต่ละตัวดำไม่เหมือนกันค่ะคุณลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นดำเงาบางตัวเป็นดำเรียบบางตัวเป็นดำโทนออกน้ำตาลคุณลูกค้าจ๋าทั้งหมดทั้งมวลนี้เน้นเป็นสีดำเชื่อได้เลยค่ะกลุ่มทำงานต้องมีนะคะยิ่งเป็นโปรโมชั่นโปรราคาพิเศษต้อนรับเดือนมิถุนาวันนี้เป็นวันแรกถือว่าคลอดวันนี้เป็นวันแรกเลยก็ว่าได้เหลือ
ค่ะ
สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกแล้วอย่าพลาดนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตกทุนทุนต่อตัวนะคะลูกค้าจ๋าเหลือสามสิบสองบาทเท่านั้นเอาไปขายตัวละร้อยได้ตัวละร้อยห้าสิบได้หรือว่าเปิดร้านให้เช่าค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปให้เช่าได้นะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้โทนหวานๆค่ะ คุณลูกค้าจ๋าใส่ตัวเดียวจบเลยนะคะ บางท่านใส่เป็นสูทบางท่านใส่เป็นคลุม กันแดดกันลมกันหนาวใส่กลางแจ้ง เป็นโทนที่สุภาพนะคะหรือว่าจะไปงานขาวดำก็ยังดี
ค่ะ
หรือออกงงออกงานได้หมดค่ะ
ดีค่ะ
เป็นแจ็คเก็ตนะหรือจะเป็นสูทในหนึ่งกระสอบถามว่าเป็นสูทล้วนไหม
ได้เลย
ตัวนี้เป็นคล้ายๆทรงแจ็คเก็ต ตัวนี้เป็นทรงแจ็คเก็ตแฟชั่น
ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวนะคะมินค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ลูกค้าดู ขอเป็นสูท สูท
ตัวข้างล่างได้ไหมคะ
อันนั้นยังยังยังเชิงเป็นแฟชั่นค่ะ
เป็นแฟชั่นอยู่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขอเป็นสูทอ่ะตัวนี้ อันตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสูทได้ คุณลูกค้าจ๋าแต่ว่ารหัสนี้ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนิดนึงอ่ะตัวนี้ค่ะมินใช่ค่ะ
อ่ะค่ะ
ในหนึ่งกระสอบนะคะ คุณลูกค้าจ๋าจะมีเป็นแนวแจ็คเก็ตแฟชั่นแต่เน้นเป็นสีดำแล้วก็เป็นสูทเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เน้นเป็นสีดำเอาง่ายๆ
ค่ะ
มีทั้งแจ็คเก็ตแฟชั่นแล้วก็สูทสีดำนั่นเอง
ค่ะ
หลักๆค่ะดำทุกตัวเรื่องไซส์ค่ะ
มีค่ะมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ S ไซส์ M มีมาอยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าบางตัวนะคะไปอยู่เอาไปใส่คุมบ่าอย่างเดียวก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำเลยค่ะสุดคุ้มมากๆสมาชิกบัคของเราจ่ายยอดเพียง สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะ ตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าจะเป็นแฟชั่นสไตล์แบบนี้ก็มีติดมา หรือนะคะเป็นกระดุม สอง เมตร สาม เมตร สี่ เมตร แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อ บางตัวค่ะ คุณลูกค้าจะมีเป็นกระดุม spare ด้านข้างมาให้ด้วย กระดุมชำรุดกระดุมแตกบางตัว เราสามารถดูด้านข้างได้ด้วยนะคะ ว่ามีเป็นกระดุม spare หรือเปล่า แต่ยังไงแล้วคุ้มจริงคุ้มจังค่ะคืนกำไรนะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มคืนไปเลยจ้า ห้าพันห้าร้อย บาทเกรด A เกรด A เกรด A เราว่าคุ้มพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกโอนมาเพียง สามพันเก้าร้อย บาทจ้า เอาไปในราคา สามพันเก้าร้อย บาท กระสอบนี้จะไปจังหวัดอะไรเนาะหรือจะเปิดร้านให้เช่า
ค่ะ
ชุดแต่งงาน
ได
ชุด้สูทต่างๆ คุณผู้ชายหมดปัญหาต้องไปตัดเสื้อสูทเสื้อแจ็คเก็ตแฟชั่นอยากได้สีดำตัดตัวหนึ่งห้าร้อยหลักพันหลักสองพันอยู่ในนี้ต้นทุนลดแล้วเหลือ
สามสิบสองบาทค่ะ
สามสิบสองบาทค่ะ
บาท
ป้า สามสิบสองบาทเท่านั้นสามสิบสองบาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำเลยนะคะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นเป็นวันแรกก็จริงนะคะลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายประจำอยู่แล้วอยากให้ซื้อเก็บซื้อตุนไว้เลยค่ะลูกค้าจ๋าเพราะรายการโปรโมชั่นของเรามีจำนวนจำกัดนะให้สิทธิ์สมาชิกทุกท่านเลยนะคะ
ได้ ค่ะลูกค้าจ๋าอย่าไปรอโปรจนถึงสิ้นเดือน
ใช่ค่ะ
เดือนนี้มีสามสิบวันก็จริงคุณลูกค้าจ๋าวันนี้เป็นวันแรกเอาคนเดียวเล่นคนเดียวเมาส์คนเดียวได้เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าเพราะว่าเราโปรคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกนะคะอ่ะตัวนี้มีเป็นกระดุม spare มาให้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นมือหนึ่งนะคะกระดุมด้านหน้าของเขาเป็นแฟชั่นหนึ่งเมตรนะคะสีดำเรียบมาสวยเลย
ค่ะ
เงามากดูค่ะใหม่สะอาดเงาแล้วเป็นกระดุมแบบนี้ถ้ากระดุมด้านหน้าตรงนี้ชำรุดหรือหักเอาอันนี้มาแทนได้นะคะ
ใช่ค่ะเป็นแฟชั่นแบบนี้ก็มีมาค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยใส่ได้ทั้งกลุ่มทำงานทั้งกลุ่มแม่บ้านนะคะหรือว่าผู้ใหญ่ที่มีอายุนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าผู้สูงอายุก็สามารถใส่ได้นะคะ
ใช่ ค่ะพูดถึงว่าผู้สูงอายุบางท่านไม่อยากใส่เป็นแจ็คเก็ตบาง
ค่ะ
ไม่อยากใส่เป็นสเวตเตอร์มี hood
ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าออกโทนสุภาพนะสามารถซื้อรหัสนี้หรือจะเป็นกลุ่มทำงานซื้อไปหารกันใช้งานก็ยังได้ค่ะคุณลูกค้าจ๋า
ได้ค่ะ
เน้นย้ำยังไม่ได้เป็นสมาชิกขายอยู่แล้วเล่นอยู่แล้วเพิ่งเข้ามารอบแรกแต่อยากได้ในราคา
โปรโมชั่นค่ะ
สามพันเก้าร้อย บาทนะคะคุณลูกค้าจ๋าเจ็ดกระสอบ
ค่ะ
อ่าเอาสามเจ็ด เดี๋ยวกี่ลูกลูกกี่ลูกนะคะเดี๋ยวให้พนักงานคำนวณให้
เดี๋ยวให้พนักงานคำนวณให้ลูกค้าจ๋า
กี่ลูกจ้า เจ็ดลูกอ่าเอาสามพันเก้าหกโอ้หกอ่ะขออภัยลูกค้าด้วยค่ะเอาง่ายๆนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะอยากได้ในราคา สามพันเก้าร้อย บาทเอาหกกระสอบจ่ายยอดเพียง สองหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนะคุณลูกค้าจะคุ้มมากนะคะอ่ะตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าขอไซส์ใหญ่ๆอุ้ยตัวนี้เป็นแฟชั่นมาเลยตัวใหญ่ๆเหมือนเป็นโค้ทค่ะมีเป็นกระดุม spare แบบนี้มาให้ด้วยแล้วเป็นมือหนึ่งค่ะคุณลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายรายการนี้เรามีอีกแปดรายการเพราะโปรโมชั่นโปรราคาพิเศษค่ะคุณลูกค้าจ๋าเดือนนี้เดือนมิถุนาเรามีเก้ารายการนะคะสามารถเช็คสต็อกเช็คโปรโมชั่นได้ว่าเหลืออะไรบ้างนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะไม่ได้ขายสูทเอาเป็นงานเด็กได้ไม่ได้ขายงานเด็กนะคะขายเป็นกางเกงนะคะลูกค้าจะสามารถเอาเป็นกางเกงกระโปรงได้นะคะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นของเราสุดคุ้มมากๆคืนกำไรแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคนะคะลูกค้าจะสามารถใช้สิทธิ์ได้เลยลูกค้าจ๋าตั้งแต่กระสอบแรกเลยนะสำหรับสมาชิกบัคของเรานะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจะลองบ่าวเสริมเขาเจ้าเรียกว่าอะไรนะบกดุลสารภาพอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเสริมอะไรนะบุคลิกภาพเสริมบุคลิกภาพโอ้ยเบายากเสริมบุคลิกได้
เสริมบาป อ๋อเสริมบุคลิก ใช่ค่ะ
อ่ะถ้ามีรองบ่าขึ้นนิดนึงจะสวยค่ะคุณลูกค้าจ๋าไม่ชอบรองบ่าบางบางแบรนด์มาสามารถตัดทิ้งได้แต่ส่วน้
ได
มากที่เราเจอจะมีทั้งรองบ่าและไม่รองบ่านะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ่ายในหนึ่งกระสอบใส่ได้ทำงานได้ใส่เป็นแฟชั่นได้นะคะมีคะมาอยู่ในนี้เลยสุดคุ้มจริงๆค่ะ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น สามพันเก้าร้อย บาทได้ทั้งหมดนี้เลยได้เน้นน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋าด้านหน้าของเขาเป็นกระดุมสองเม็ดนะคะแฟชั่นประมาณแบบนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้อย่าถามหาแดงมีไหมส้มมีหรือเปล่ารหัสนี้ของเขาเป็นสูทคุณผู้หญิงเน้นเป็นงานสีดำค่ะดำทุกตัวค่ะคุณลูกค้าจ๋าดำจริงดำจังดำตั้งแต่ตัวแรกยันตัวสุดท้ายไม่ได้ดูแบรนด์ให้เลยนะคะแต่ว่าแบรนด์นะอาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มเรื่องของสูทนิดนึงนะคะเรื่องไซส์ค่ะขอสตาร์ตตั้งแต่ไซส์
ค่ะ ค่ะ
S ไซส์ M แต่กระสอบนี้อาจจะมีเป็นไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล เข้ามาบ้าง
ค่ะ
หลักๆที่เจอคุณลูกค้าจ๋าประมาณไซส์ S ไซส์ M นะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้สามารถ ซี เอฟ ได้เลยค่ะ สมาชิกบัคจ่ายยอด สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นสินค้าคัดเกรด A ด้วยนะคะ แต่อาจจะมีเสียหายบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจากกระดุมนะโทนสี
แต่ค่ะ
นะคะอาจเจอบ้างแต่แนะนำให้เอาไปซักเอาไปรีดเพื่อจะให้ความใหม่ความเงาค่ะสามารถเอาไปทำราคาได้เลยอ่ะตัวนี้เป็นเสริมบ่านิดนึงกระดุมด้านหน้าค่ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นสีดำเหมือนกันนะคะเป็นกระดุมสามเมตรเดี๋ยวขออนุญาตดูเป็นกระดุมสแปรด้านข้างตัวนี้ไม่มีเป็นกระดุมสแปรด้านข้างนะคะอ่ะแฟชั่นหลากหลายค่ะคุณลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายรายการนี้เรามีอีกแปดรายการกับโปรดีๆของเราหรือไม่ได้ขายในรายการโปรโมชั่นคุณลูกค้าจ๋าสินค้าของบริษัทบัคเรามี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองถึงสามพัน รายการเช็คสต็อกพูดคุยสอบถามเข้ามาได้เข้ามาแล้วอันดับแรกค่ะคุณลูกค้าจะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามารัวๆได้นะคะว่าอยากดูรีวิวรายการอะไรนะคะหรือว่ามีสินค้าอย่างอื่นหรือเปล่านะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจะสอบถามเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้า Facebook อยู่ตอนนี้ ห้าหก เบอร์นะคะ สามารถโทรเข้าหาพนักงานโดยตรงได้ หรือจะนำไป add ไลน์ก็ได้นะคะ หรือลูกค้าจ๋าหรือลูกค้าสะดวกทาง inbox ของ Facebook เรานะคะ สามารถทักหาแอดมินได้นะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นดำไม่เรียบค่ะคุณลูกค้าจ๋าแต่ว่ามีเล่นลวดลายนิดหนึ่งนะคะตัวนี้สวยเลย
สวยจัง
เล่นเป็นคล้ายๆกับลวดลายแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นลายอะไรนะคะแต่ว่าภาพจริงของเขาเป็นดำดำค่อนข้างดำเงาดำเรียบนะคะแต่ว่าเวลาดูโทนสีดำแต่ละตัวสีไม่เหมือนกันตัวนี้คือดำมาก
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ดำเรียบแต่ว่าดูจริงๆเหมือนดำเหมือนกัน
ดำเหมือนกัน
ดำเหมือนกันแต่ว่าจะมีแตกต่างที่ดำจัดแล้วก็ดำเรียบๆนะคะดำออกดำออกมาแบบจางๆนิดนึงแต่ว่าไม่ใช่สีตกนะคะลูกค้าจะดำอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเน้นเป็นสีดำทุกตัวเลย ลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้นะคะสำหรับสมาชิกบัคเราสามารถจ่ายยอดเพียง สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น หรือลูกค้าที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกบัคเรานะคะ ลูกค้าจ๋าอยากได้รายการโปรโมชั่นนะคะ สามารถซื้อค้ากันให้ครบยอด สองหมื่น ได้นะคะ
ใช่ค่ะในหนึ่งกระสอบเจออีกแล้วคุณลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายแขนยาวเรามีเป็นแขนสั้นนะ เรามีเป็นแขนสั้นแบบนี้ค่ะมาบ้างแต่ว่าหลักๆนะคะประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นแขนยาวนะคะแต่ว่าตัวนี้เป็นแขนสั้นเน้นย้ำคุณลูกค้าค่ะที่สนใจกระสอบนี้นะในหนึ่งกระสอบค่ะคุณลูกค้าจะมีเป็นทั้งแจ็คเก็ตแฟชั่นมีเป็นทั้งสูทคุณผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงเหมือนกันแต่หนึ่งกระสอบได้ทั้งแจ็คเก็ตได้ทั้งสูทแต่ว่าเน้นเป็นสีดำค่ะคุณลูกค้าจะเน้นเป็นงานสีดำไม่ได้การันตีค่ะคุณลูกค้าจะว่าจะเป็นแจ็คเก็ตแบบนี้แจ็คเก็ตแฟชั่นแบบนี้จะมากี่ตัวหรือสูทนะเดี๋ยวขออภัยลูกค้านะอันนี้แจ็คเก็ตแฟชั่นค่ะคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นสูทหรือจะเป็นสูทมากี่ตัวอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกระสอบด้วยเพราะว่าของเรา packing จากต่างประเทศนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วแต่กระสอบ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ละตัวนะลูกเล่นของเขาก็จะไม่เหมือนกันนะลูกค้าจ๋าบางตัวนะคะเป็นกระดุมสีทองบางตัวเป็นกระดุมลายแบบนี้นะคะมีโบแบบนี้หรือบางตัวก็เป็นกระดุมเม็ดดำๆเฉยๆลูกค้าจ๋าแนะนำเลยถ้าอยากได้กระสอบนี้เห็นกระสอบนี้แล้วชอบนะคะสามารถ ซี เอฟ ได้นะคะ
ใช่ค่ะอ่ะเป็นสไตล์ทรงแบบนี้ก็ได้นะคะไซส์เรายังคงประมาณไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะหรือว่าจะเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะเป็นสูทจ๋าๆสไตล์แบบนี้ก็ได้
อุ้ยตัวนี้สวย
นะคะอันนี้เป็นสีดำแต่ว่าดำแฟชั่นนะ
ค่ะ ตัวนี้ออกแนวโค้ดไหมคะพี่แอล
ค่ะประมาณประมาณ
ประมาณเนาะอุ๊ยสวยแบบนี้มีมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะอันนี้ก็สุดคุ้มนะคะรีวิวให้เห็นกันเกือบทุกตัวไปเลยเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้คุณลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบจ้าขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดแจ็คเก็ตแฟชั่นสูทแฟชั่นเน้นเป็นสีดำงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณกะนะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณกะนะคะ สี่สิบห้า บาทค่ะคืนกำไรค่ะคุณลูกค้าจ๋าคืนกำไรจากปกติราคา ห้าพันห้าร้อย บาทเราว่าคุ้มไม่ขายค่ะเอาไปเลยในราคานะ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะเอาไปเอาไป สามพันเก้าร้อย บาทลดเลยทันทีต่อกระสอบ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะจากต้นทุนชิ้นหนึ่ง สี่สิบห้า บาทลดเหลือ สามสิบสอง บาทเกรดเอเยอะๆค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากไว้อีกสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ